สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมครับในคลิปนี้นั้น Siam Channel นั้นจะมาพูดถึงในเรื่องของเหรียญต่างประเทศนะครับเนื่องจากว่ามีเพื่อนๆเนี่ยให้ความสนใจนะครับในเรื่องของเหรียญต่างประเทศนี้เข้ามาจำนวนมากนะครับโดยการส่งภาพเข้ามาประเมินราคา จากทางช่องนั้นนะฮะจำนวนมากนะครับเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำแล้วก็มาอธิบายในเรื่องของเหรียญต่างประเทศที่มีราคาสูงนะครับแล้วก็เหรียญต่างประเทศที่ยังไม่ได้รับซื้อนั่นเองครับบางเหรียญนะครับของเหรียญต่างประเทศนั้นขายได้สูงจริงๆนะครับหลักหมื่นหลักแสนมีแน่นอนครับในคลิปนี้ผมมีคำตอบให้กับเพื่อนๆนักสะสมนะครับสามารถไปหามาขายได้นะครับในคลิปนี้นะครับผมจะอธิบายทั้งเหรียญที่รับซื้อและก็ไม่รับซื้อนะครับมาดู3เหรียญนี้กันก่อนนะครับว่ารับซื้อหรือเปล่านะครับมาดูข้อมูลครับ เหรียญแรกนะครับเป็นเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับที่เพื่อนๆนั้นส่งเข้ามาเยอะมาก นะครับเป็น รูปของช่อดอกไม้แบบนี้นะครับด้านหลังเป็นแบบนี้ มีหลายคนเลยนะครับเกิดความสงสัยว่าเหรียญนี้มีราคารับซื้อหรือเปล่านะครับก็เนื่องจากว่าเหรียญรุ่นนี้เนี่ยเป็นเหรียญรุ่นเก่าอยู่นะครับแต่ว่านะครับข้อมูลในการรับซื้อหรือว่านะครับในการเล่นหาในกลุ่มนักสะสมนั้นยังไม่มีเป็นตัวเป็นตนนะครับในเรื่องของเหรียญนี้นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่านะครับเพื่อนๆท่านใดอยากจะ รวมไปเก็บสะสมนั้นก็นะครับน่าจะพอขายกันได้นะครับแต่ว่าทางเพจของเราหรือทาง Siam Channel นั้นยังไม่ได้รับซื้อเป็นทางการนะครับเหรียญนี้ค่อนข้างที่จะออกเป็นเนื้อเงินนะฮะที่เป็นแบบนี้นะครับที่ส่งเข้ามาเยอะเลยนะครับเหรียญแบบนี้และเหรียญที่2ครับเหรียญที่2เนี่ยนะฮะ เป็นรูปช่อดอกไม้แบบนี้นะครับเป็นเหรียญของประเทศญี่ปุ่นนะครับแบบนี้นะครับเนื่องจากว่ามีเพื่อนๆเนี่ยส่งเข้ามาแล้วก็ยังมีในเรื่องของข้อความเนี่ยนะครับที่เราได้อ่านโพสต์ของเพื่อนๆนี่นะครับสอบถามเหรียญรุ่นนี้เข้ามาเยอะเลย นะครับคือเหรียญญี่ปุ่นแบบนี้ที่มีเลขร้อยอยู่บริเวณนี้นะครับแบบนี้นะฮะเหรียญรุ่นนี้นะครับในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะครับเขาส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเอาไปหยอดรถนะฮะหยอดรถรถรางนะครับอยู่ที่ประเทศของเขาแต่ประเทศไทยยังไม่มีนะฮะในเรื่องของรถรางนะฮะแบบนี้นะครับ ก็ยังไม่ได้รับซื้อนะครับเนื่องจากว่าเหรียญเนี่ยนะครับมีจำนวนการผลิตนั้นจำนวนมากแล้วก็ยังพบเจอกันได้ง่ายนะครับแบบนี้นะครับก็ ถ้าไม่อยากเก็บสะสมก็สามารถที่จะนะครับเอาไปใช้ได้เลยนะครับเหรียญที่3ครับเหรียญที่3เหรียญนี้เช่นกันนะครับเพื่อนๆถามเข้ามานะครับว่าเหรียญแบบนี้เนี่ย เป็นเหรียญของประเทศอะไรนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นประเทศอเมริกานะครับนี่ฮะเป็นประเทศอเมริกาซึ่งเขียนชัดเจนเลยนะครับนี่ฮะเห็นไหมครับเขียนคำว่าอเมริกา นะครับเหรียญรุ่นนี้ยังเป็นเหรียญรุ่นใหม่อยู่นะครับเหรียญรุ่นใหม่อยู่นะครับเมื่อปี 2000 นะฮะแบบนี้นะครับเนื่องจากว่ามีหลายๆคนเนี่ยนะครับก็รับข้อมูลเข้ามาแตกต่างกันถามว่าเหรียญต่างประเทศของอเมริกาเนี่ยมีราคาหลักหมื่นหลักแสนไม่มีนะครับแต่ว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับซึ่งไม่ใช่รุ่นใหม่ๆแบบนี้นะครับส่วนใหญ่ที่มีราคาเนี่ยจะเป็นในเรื่องของเหรียญเก่าๆมากกว่านะครับเป็น รุ่นลินคอล์นอะไรต่างๆนะฮะที่เขามีการเล่นหากันแต่ว่า ในรูปแบบของในประเทศไทยเนี่ยที่เล่นแบบจริงจังเนี่ยก็ยังไม่มีนะครับในเรื่องของเหรียญอเมริกานะครับทางเราก็ยังไม่ได้รับซื้อนะครับถ้าใครพบเจอแบบนี้ก็ยังไม่ได้รับนะครับหลายคนไปเจอแบบนี้เป็นเหรียญทองคำก็มีนะครับแต่ถ้าเป็นทองคำนี้ก็น่าจะประเมินราคาได้อยู่นะครับต้องยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าอยู่ต่างประเทศนั้นราคาสูงแต่ว่าอยู่ในเมืองไทยนั้นราคาไม่ได้สูงนะครับเนื่องจากว่าตลาดแต่ละอย่างนั้นนะครับแต่ละประเทศนั้นแตกต่างกันความน่าเชื่อถือก็แตกต่างกันนะครับความศรัทธาก็ต่างกันในประเทศไทยก็จะขายดีที่สุดก็คือเหรียญครุฑ1 บาท นะครับเกี่ยวกับครุฑเนี่ยจะขายได้ดีมากๆนะครับในประเทศไทยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเหรียญแบบนี้ก็ยังไม่ได้รับซื้อนะครับ3เหรียญนี้นะครับที่เพื่อนๆส่งเข้ามาก็ยังไม่ได้มีราคารับซื้อจาก Siam Channel นะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะให้เพื่อนๆดู2เหรียญดังต่อไปนี้นะครับ ท่านดูดีๆนะครับเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้นะครับถ้าใครมีแบบนี้นะครับจะบางเหรียญนั้นมีราคาสูงถึง 30,000 บาท นะครับเหรียญแบบนี้นะครับที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับถ้าเป็นของแท้นะครับต้องบอกว่าต้องเป็นของแท้เท่านั้น นะครับถ้าใครมีแบบนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าท่านเจอในสิ่งที่ผมพูดนะครับแล้วเป็นของแท้นะฮะ Siam Channel ขอประเมินราคาเหรียญละ 30,000 ครับ 30,000 ดูอย่างไรเพื่อนๆครับแค่พลิกเหรียญของท่านกลับมาแค่นี้ด้านหน้าให้เป็นแบบนี้ นะครับด้านหน้าให้เป็นแบบนี้นะครับแล้วจุดที่เพื่อนๆควรดูนะครับยืนยันนะครับว่าถ้าเพื่อนๆหาเจอนะครับไม่ต่ำกว่า 30,000 หรืออาจจะสูงถึง 100,000 ก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามาคุยกัน ให้เพื่อนๆหาดูตรงนี้นะฮะอย่าลืมนะครับเหรียญรุ่นนี้นะฮะดอลลาร์นะครับ $1 $1 ที่ราคาแพงที่สุดและหายากที่สุดนั้นดูตรงไหน เพื่อนๆดูตรงนี้ฮะ ท่านเห็นตัวเลข4ตัวนี้ไหมครับ ท่านเห็นตัวเลข4ตัวนี้ไหมครับถ้าใครเห็นตัวเลข4ตัวนี้กด9บอกเราด้วยครับว่าเป็นเลขอะไรฮะ เป็นเลขอะไรครับ นี่คือสิ่งที่นักสะสมเขาค้นหากันนะครับต้องบอกไว้เลยว่าเขาค้นหากัน เขาค้นหาของแท้ครับ นะครับคือนะครับ ตรงนี้นะฮะเลข4ตัวเนี่ยจะบ่งบอกถึงราคาสูงนะครับ1935ครับ1935เหรียญรุ่นนี้นะครับยินดีประเมินราคา 30,000 ถึง 50,000 หรืออาจจะ100,000ก็ได้ นะครับเรามาคุยกันแต่ขอเป็นของแท้เท่านั้นนะครับ เทรดดอลลาร์รุ่นนี้ครับราคาสูงที่สุดคือ 1935 นะครับจำไว้นะครับเพื่อนๆใครมีรุ่นนี้นะฮะส่งมาประเมินราคาด่วนเลยถ้าไม่ใช่ 1935 รับไหมรับแบบไม่อั้นครับ รับทุกคศนะครับนะฮะจะเป็นคศอะไรผมก็รับหมดแต่ผมอธิบายให้ฟังว่าคศนี้แพงสุดก็แค่นั้นเองนะครับคือ 1935 ครับราคาไม่ต่ำกว่า 30,000 สภาพแบบนี้นะครับอาจไปถึง 50,000 นะฮะถ้าใหม่ๆคมๆประกวดได้นั้นอาจสูงถึง 100,000 บาทนะครับถ้าใครมีก็ส่งมาประเมินราคาแต่ต้องยืนยันว่าต้องเป็นของแท้เท่านั้นครับเหรียญที่2ครับที่ผมจะแนะนำเพื่อนๆนะครับเหรียญนี้ก็ไม่ธรรมดานะฮะ ไม่ธรรมดานะครับถ้าใครมีนะฮะเหรียญแบบนี้ครับ เหรียญที่เป็นภาษาจีนอยู่ด้านหน้าแบบนี้ครับเพื่อนๆแบบนี้สิครับหายากจริงนะครับแล้วก็มีราคาสูงจริง บอกไว้เลยว่าสภาพใหม่ๆคมๆหลักหมื่นขึ้นนะครับหลักหมื่นขึ้นนะครับยินดีรับซื้อแต่ต้องยืนยันอีกครั้งหนึ่งขอเป็นของแท้เท่านั้นนะครับนี่ฮะด้านหน้าเป็นแบบนี้นะครับถ้าใครมีนะครับแบบนี้อยู่ในมือก็สังเกตดูนะครับด้านหลังเป็นแบบไหนเนี่ยฮะเป็นภาษาลาวแบบนี้ เห็นไหมครับนี่คือ ตัวหนังสือภาษาลาวนะฮะเห็นไหมฮะ แล้วก็กำกับด้วยภาษาจีนนะฮะเนี่ยฮะมีทั้งลาวและจีนนะครับเหรียญรุ่นนี้ถ้าเป็นของแท้ส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อเงินนะฮะ เป็นเนื้อเงินนะครับซึ่งนะครับเหรียญรุ่นนี้เนี่ย เป็นเหรียญรุ่นเก่านะครับก็เลยหายากจะเป็นขนาดใหญ่นะ เพื่อนๆดูครับดูที่นิ้วมือของผมนะฮะ3 นิ้วนี่ฮะเกือบเต็มเห็นไหมฮะ นี่ฮะเหรียญแบบนี้ครับที่มีราคาแพง แต่ต้องเป็นของแท้นะครับยืนยันว่าเหรียญมีการลอกเลียนแบบนี้เยอะเลย นะครับที่เขาทำออกมาเพื่อที่จะนะครับให้นักสะสมเนี่ยนะครับได้เก็บสะสมไว้เป็นที่ระลึกนี้เยอะเลยแต่ถ้าเป็นของแท้เมื่อไหร่เหรียญนี้มีราคาหลักหมื่นขึ้น นะครับหลักหมื่นขึ้นไปแตะ 30,000 50,000 ได้เลย นะครับรุ่นนี้นะครับถ้าใครมีนะนี่คือเหรียญต่างประเทศนะครับที่มีราคาสูงนะครับถ้าเกิดว่าใครพบเจอเหรียญ2เหรียญนี้นะครับ นี่ครับ2เหรียญ2ลักษณะเหรียญแรกจำง่ายๆให้เพื่อนๆจำที่1935เลข3ตัวนี้เปลี่ยนราคาเลยนะครับแล้วก็เหรียญนี้ให้สังเกตดูบริเวณนี้นะครับเนี่ยฮะด้านหลังเป็นแบบนี้เนี่ย2เหรียญนี้นะครับถ้าเป็นของแท้ทั้ง2เหรียญอาจมีราคาสูงถึง 150,000 บาทนะครับอาจมีราคาสูงถึง 150,000 บาททุกสิ่งทุกอย่างในการประเมินของ Siam Channel นั้นขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญนะครับเหรียญเนี่ยนะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับถ้าเวลาท่านมีเหรียญเก่าๆนะครับขอแนะนำเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่สักนิดหนึ่งนะครับในการเก็บเหรียญแบบไหนให้มีราคาสูงนะครับคืออย่างนี้นะครับเพื่อนๆนักสะสมครับฟังผมให้ดีนะครับอย่าไปล้างเหรียญ โอเคไหมครับหลายคนเห็นเหรียญเก่าๆแล้วก็มีแบบคราบๆแบบนี้ฮะ มีคราบๆดำๆแบบนี้และเป็นเงาๆออกแสงสว่าง ท่านไปล้างออกที่เป็นผิวลุ้งนะครับเพราะว่าคิดว่าเป็นสนิมหรือว่าเป็นอะไรที่ทำให้เหรียญเนี่ยไม่คมแต่จริงๆแล้วนั่นคือจุดที่ทำให้มีราคาสูงครับ ผมต้องบอกเพื่อนๆแบบนี้นะครับ จุดที่ทำให้มีราคาสูงคือความเก่านะครับ ในเรื่องของเหรียญนี่นะครับ ยิ่งเก่ายิ่งคมยิ่งขลังครับ นักสะสมยิ่งชอบครับ ถ้าเป็นท่านท่านชอบของที่ล้างมา หรือแบบดั้งเดิมนะครับ ถามใจท่านดูนะครับ ใครพบเจอครับ2เหรียญแบบนี้ 2 ลักษณะแบบนี้ นี่คือช่องทางติดต่อครับนี่ครับมีด้วยกันทั้งหมดนั้น 4 ช่องทางนะครับ QR code ยิงสดเข้ามา ID มี 3 ID ครับ คุยสดไปที่สยาม FC นะครับ หรือนะครับท่านต้องการที่ส่งประเมินราคาด่วนๆก็นะครับใส่แอดด้านหน้านะครับ2ลายด้านล่างนะครับ ใส่แอดด้านหน้าและพิมพ์ต่อนะครับ ส่งภาพประเมินราคาครับ ถ้าเกิดว่าของท่านตรงสเปค หรือเป็นของแท้ Siam Channel จะประเมินราคาทันที ถ้าไม่ใช่ใครขออนุญาตไม่ได้ตอบกลับนะครับ เราอ่านอย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเหรียญต่างประเทศนะครับ แนะนำนะครับในการส่งภาพประเมินราคา ถ่ายหน้าหลังและขอบเฟืองอย่างชัดเจนนะครับ และส่งมาได้ที่สยาม FC ครับ ขอแนะนำเพื่อนๆนักสะสมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชม Siam Channel ครั้งแรกนะครับ ที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องแล้วก็นะครับยังไม่ได้กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ท่านพลาดในการอัปเดตราคาในการรับซื้อเหรียญของ Siam Channel ครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ กลับมาพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ